พ่อแม่ท่านนี้ก็เศร้าหมองลูกคนเดียวไม่เห็นหน้าหายไปเลยไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำมาค้าขายอยู่ไปกินไป มีแต่ความซูบโทรมเศร้าหมองคนใช้คนงานเขาก็เริ่มลักบ้างขโมยบ้างเอาไปมาก็ปล้น หมด เงินทองข้าวของเศรษฐีกลายเป็นคนจนจนเพราะลูกบวชตรงนี้ฟังดูคิดดูน่าจะไปตกนรกพวกเราอาจจะคิด80 โกฏิ800 ล้านเสร็จเพราะว่าไม่มีใครดูแลรักษาเศร้ามองคิดถึงลูกคนใช้ก็ลักเอานานๆเข้าเขาก็ปล้น สุดท้ายเศรษฐีก็ไปยืมเงินเพื่อนฝูงด้วยกันมาใช้ ไม่มีกระจิตกระใจแสวงหาก็ไม่มีปัญญาที่จะใช้หนี้ นานๆเข้าก็มายึดเอาบ้านเอาอะไรหมด สองตายายก็แก่เฒ่าลงถือกระเบื้องขอทานถือกระบาลขอข้าวไปตามซอกตามซอยในนครสาวัตถี จากเศรษฐี80 โกฏิกลายมาเป็นคนขอทานตามซอกมุมสกปรกเพราะการบวชของลูกในครั้งนั้น พระภิกษุหนุ่มไปทำความเพียรอย่างเขี้ยวกำ18 ปียังไม่เห็นหน้าเห็นหลังเพียงแต่จะปรากฏลงไปสู่อัปปนาสมาธิก็ยังไม่เคยพบ ดูความภาคเพียรก็ยังไม่ท้อถอย วันหนึ่งมีพระองค์หนึ่งไปจากเชตวันเป็นพระอรหันต์เที่ยวไป ไปถึงวัดของท่านท่านก็อยู่ในวัดป่า ท่านเห็นพระอาคันตุกะมาท่านก็ต้อนรับอย่างดี กราบไหว้ ภาษาผู้ที่ลดมานะละทิฏฐิก็ต้อนรับกัน แล้วก็ถามท่านผู้เจริญท่านมาจากไหนกับผมมาจากนครสาวัตถีเชตวันมหาวิหาร พอพูดถึงตรงนี้ก็เลยเอะใจหยุดแล้วก็ถามว่าพระศาสดายังทรงพระเกษมสำราญหรือพระอัครสาวกหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่ยังอยู่กันด้วยความดีความสงบอยู่หรือ ทางโน้นก็เล่าให้ฟังทุกอย่างก็ดีงาม และก็ถามต่อไปว่า ท่านผู้เจริญ ท่านไปบิณฑบาตที่ท้ายนครเศรษฐีทางแม่น้ำอจิรวดีบ้างไหมตระกูลนั้นเขาใส่บาตรไม่ขาดตั้งแต่ผมยังอยู่ท่านถามหาพ่อหาแม่ของท่านเสร็จแล้ว พระภิกษุผู้มาใหม่ก็บอกว่าท่านผู้มีอายุท่านอย่าถามหาตระกูลนี้ได้ไหม เพียงแต่ท่านถามหานี่ผมก็สงสารเขาท่านก็ยิ่งฉงนใหญ่มองหน้า ผมอยากรู้เกี่ยวกับตระกูลนี้เป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิต้องใส่บาตรทุกวัน ท่านเลยบอกว่าตระกูลนี้สัมมาทิฏฐิอยู่ดอกแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีอะไรจะใส่บาตรให้แล้ว เขาเป็นคนขอทานบ้านเรือนของเขาหมดถูกเขาลักเขาปล้นถูกเขายึดเพราะเหตุที่ลูกชายคนหนึ่งบวชไปแล้วไม่รู้เป็นตายร้ายดีหายไปไหนพ่อแม่ไม่มีที่พึ่ง